สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพก็กลับมาพบกับผมอาจารย์ Lakkaew อมโรสถ ในรายการออมสินความคิด ครับออมสินความคิดเราก็ได้พูดกันมาเรื่องความมั่นคงของชาติของแผ่นดินเรา มันจะมั่นคงได้คนต้องมั่นคงคนมั่นคงเศรษฐกิจมั่นคงทหารตำรวจวิถีชีวิตหรืออะไรสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นองค์ประกอบที่ผ่านมาเราก็พูดถึงเรื่องราวของพระพุทธศาสนากับความมั่นคงของชาติ ตอนที่แล้วมาก็พูดถึงการพัฒนาประเทศไป2ตอน วันนี้ก็จะเป็นอีกตอนที่สำคัญก็คือพระมหากษัตริย์กับความมั่นคงของชาติ เรื่องราวของพระมหากษัตริย์กับความมั่นคงของชาตินั้นสำคัญคืออะไรพระมหากษัตริย์ก็คือผู้นำกษัตริย์ก็แปลว่านักรบ ปัจจุบันไม่มีการรบกันก็จริงแต่ว่า ก่อร่างสร้างประเทศเราสร้างมาด้วยระบบพระมหากษัตริย์ จริงๆแล้วมันก็มีมายาวนานตั้งแต่สมัยก่อนที่จะเกิดกรุงสุโขทัยจนกระทั่งมาเกิดกรุงสุโขทัยที่เรา นับกันก็คือตั้งแต่พ่อขุนศรีอินทราทิพย์ พ่อขุนบาง เมืองแล้วก็พ่อขุนรามคำแหงเนี่ยไล่มาเรื่อยเพราะฉะนั้น เรื่องราวขององค์พระมหากษัตริย์นั้นมีความสำคัญอย่างไรประชาชนคนไทยหรือว่าชาวสยามเนี่ย ก็จะอยู่ในเส้นเลือดอยู่ในสายเลือด ซึ่งเราได้รับการศึกษาได้รับการเรียนรู้จาก บรรพบุรุษของเราผ่านประวัติศาสตร์อันยาวนานซึ่งประวัติศาสตร์นั้น แต่ละยุคแต่ละสมัยก็จะชี้ให้เห็นว่าบ้านเมืองเราปั่นป่วนไม่มีกษัตริย์ไม่ได้ ก็มีไล่มาตั้งแต่ยุคสุโขทัยก็10คนมายุคกรุงศรีอยุธยา400กว่าปีก็33พระองค์นะครับ แล้วมากรุงรัตนโกสินทร์ก็ตั้งแต่รัชกาลรัชกาลที่1ถึงรัชกาลที่10อีก10พระองค์ เนี่ยเราจะเห็นว่าประมาณ52 53พระองค์ เพราะฉะนั้นมีทั้งมหาราชแล้วก็พระมหากษัตริย์ธรรมดาปกติก็ปกครองบ้านเมืองด้วยความสงบร่มเย็นเป็นสุข แต่ที่เรียกมหาราชเพราะว่าอย่างพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ก็ให้กำเนิดภาษาไทยประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามแล้วก็ปกป้องบ้านเมืองบ้านเมืองก็ขยายขอบเขตไปมากมายมหาศาลในสมัย สุโขทัย พอมากรุงศรีอยุธยาพระเจ้าอู่ทองก็มาตั้งรกรากอยู่ที่กรุงศรีอยุธยา ก็เกิดมหาราชคือ หลังจากเสียกรุงครั้งแรก 2112 ก็เกิดสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ท่านมีแววตั้งแต่ไปเป็นองค์ประกันที่หงสาวดี กลับมาก็เป็นเจ้าเมืองพิษณุโลกเป็น อุปราชนะฮะ ให้กับพระมหาธรรมราชา พระนเรศวรนั้น กู้ชาติให้เราเมื่อปี 2127 ประกาศอิสรภาพที่เมืองแคลง แล้วก็ต้อนคนไทยที่ตอนเราเสียกรุงและไปอยู่หงสาวดีกลับมา แล้วคนที่กลับมาก็มาสร้างราชวงศ์จักรีคือต้นตระกูลคือโกษาเหล็กโกษาปานซึ่งเป็นชาวมอญนะฮะกลับมา เนี่ยมันระบบพระมหากษัตริย์ก็มีความผูกพันถ้าเราไล่สาแหลกกันมาเนี่ยแทบจะ โยงใยกันไปเหมือนมีพ่อมีแม่ปู่ย่าตายายเดียวกันเกือบทั้งนั้น เราไปไล่นามสกุลไล่ ราชวงศ์หรืออะไรต่างๆพระนเรศวรนี่ก็มาจากราชวงศ์สุโขทัย ฉะนั้นวีรกรรมของพระนเรศวรที่เราเรียกกันว่าท่านเป็นมหาราชนั้นคืออะไรก็คือการที่ ประเทศไทยประกาศอิสรภาพ นะจากพม่าเมื่อปี 2127 หลังจากนั้น วีรกรรมอีกเป็นที่ ขึ้นชื่อลือชาคนไทยจำไม่ลืมก็คือการกระทำยุทธหัตถี นะเรียกว่าช้างต่อช้าง ทั้งที่ พระนเรศวรนั้นโดนล้อมรอบไปด้วยทหารของพม่าแต่ก็ท้าชนช้างจนกระทั่งชนะศึกในครั้งนั้น พม่าเมื่อรู้ว่าเจ้านายเสียชีวิตก็ถอยทัพกลับไป นั่นแหละ เรื่องราวของพระมหากษัตริย์ไทยถ้าไม่มีพระนเรศวรในวันนั้นเราก็คงจะเป็นหม่องเป็นมาเมียอะไรกันเป็นแถวไปแล้วแต่เพราะว่าความเสียสละ แล้วสังเกตไหมพระนเรศวร พระนารายณ์พระเจ้าตากสินมหาราชทั้งหลายเนี่ยสังเกตไหมไม่ได้มีโอรสพระธิดาเยอะแยะหรืออะไรเพราะไม่มีเวลานั่งเสพสุขมากมายเพราะต้องปกป้องบ้านเมืองของพระองค์ท่านอยู่ตลอดเวลา เพราะนั้นพระนเรศวรขึ้นมาก็มีพระเอกา ผู้ที่เป็น พระอนุชา เป็นอุปราชคอยดูแลช่วยเหลือพระนเรศวรรบทัพจับศึกไปที่ไหนก็ไปที่นั่นตลอดเหมือนรัชกาลที่หนึ่งมีกรมพระราชวังบวร นะพระเจ้าตากสินก็ใช้พี่น้องคู่นี้ไปรบทัพจับศึกอยู่ตลอดเวลาเพราะพี่น้องกันรู้มือกันเข้าใจกัน เพราะฉะนั้นนี่ก็คือเรื่องราวของสมเด็จพระนเรศวร พอถัดจากสมเด็จพระนเรศวรกู้ชาติให้แล้วยังรบทัพจับศึกกับพม่าแล้วในประวัติศาสตร์ก็ได้บันทึกไว้ว่า พระนเรศวรหลังจากที่ ชนะศึกในสงครามยุทธหัตถีแล้วพม่าไม่เคยย่างกรายเข้ามาถึง160กว่าปี จนกระทั่งปี 2302 พม่าเนี่ยเหยียบเข้ามาแล้วเกิดกรณีขุนรองประหลัดชูขึ้นมา แล้วก็ 2308 309 ก็เกิดบางระจันเกิดขึ้นเห็นไหม นี่คือคนธรรมดาก็สามารถเป็นวีรบุรุษได้ไม่ได้มียศถาบรรดาศักดิ์เลยขุนรองประหลัดชูปี 2302 ก็เป็นคนธรรมดาชาววิเศษชัยชาญไอ้บางระจันก็เป็นคนธรรมดาชื่อก็ไม่เพราะนาย ทองเหม็นนายจันหนวดเขี้ยวนายขุนสันพันเลืองนายดอกนายแก้วอะไรสิ่งต่างๆเหล่านี้นี่คือจิตวิญญาณของความเป็นไทยเรามีอย่างนี้มาตลอดมีพระมหากษัตริย์ชั้นยอดแล้วก็ยังมีคนชั้นเยี่ยม ที่คอยปกป้องอริราชศัตรูทำให้เราเนี่ยมีแผ่นดินอยู่อย่างสงบร่มเย็นเป็นสุขทุกวันนี้เพราะระยะหลังคนอ่านประวัติศาสตร์น้อยเอาประวัติศาสตร์ออกจากการศึกษาคนก็ไม่รู้รากเหง้าของตัวเองก็เหมือนบอกว่าเฮ้ยเองลูกใครวะไม่รู้พ่อแม่เกิดมาเขาไม่บอกว่าเขาชื่ออะไรและเขาอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ มันจะภูมิใจไหมเนี่ยพ่อแม่ยังไม่รู้เลยแล้วมึงเกิดที่ไหนเนี่ยก็ไม่รู้อีกแล้วใครเลี้ยงมึงมาก็ไม่รู้อีก นี่เราอยู่บนแผ่นดินนี้แผ่นดินที่บรรพบุรุษเนี่ยเอาเลือดเอาเนื้อเอาชีวิตเนี่ย ต่อสู้แล้วก็ฝากฝังศพกองกระดูกเป็นชั้นๆๆไม่รู้กี่ชั้นกี่สิบชั้นให้เราได้เดินเหยียบย่ำไปในแผ่นดินนี้ เพราะนั้นความกตัญญูคือสิ่งเดียวที่ทำให้เราสำนึกได้ว่าบรรพบุรุษของเราเนี่ยเขาแลกมาด้วยเลือดเนื้อและชีวิต ให้เรานั้นเป็นคนดีมี คุณค่ามีคุณภาพแล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีกับเยาวชนรุ่นต่อๆไป แล้วก็สามารถที่จะสร้างบ้านแปลงเมืองได้แล้วก็ช่วยกันสร้างบ้านแปลงเมืองไม่ได้เราก็อย่าเป็นภาระกับสังคม ให้ทำงานให้กับสังคม เพราะนั้นพระนเรศวรหมดไป ต่อมาก็จะเป็น สมัยยุคอันนี้ที่ผมเล่าเนี่ยคือยุคที่เป็นมหาราชจะได้ดูเข้าใจง่ายนะครับ ต่อมาก็เป็นยุคของสมเด็จพระนารายณ์สมเด็จพระนารายณ์นี้ก็มีเรื่องเล่าเยอะทำไมเป็นมหาราชทำไมต้องไปอยู่ลพบุรีนะพระนารายณ์นี่ก็ เรียกง่ายๆว่าก็ ปฏิวัติเนี่ยถ้าเขาเรียกปฏิวัติก็ปฏิวัติจากหลานกับอาขึ้นมาเป็นกษัตริย์แต่ว่า30กว่าปีที่สมเด็จพระนารายณ์ครองราชย์ ก็ทำให้เจริญรุ่งเรือง รบทัพจับศึกไม่ว่าที่ไซโยกหรือว่าที่ เมืองเชียงใหม่พระนารายณ์ก็ชนะเพราะมีสีหราชเดโช พระรามเดโชสุรสงครามสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นมือขวามือซ้าย และยังมีโกษาปานโกษาเหล็ก เป็นแม่ทัพชั้นเอกของสมเด็จพระนารายณ์โกษาเหล็กนี่เป็นพี่น้องและเป็นโกษาเหล็กนี่แหละ โกษาปานนี่แหละเป็นต้นราชวงศ์จักรีนะครับเพราะโกษาปานตายไปมีลูกชื่อขุนทองทองคำ ทองดีแล้วก็มาทองด้วงทองด้วงนี่ก็รัชกาลที่หนึ่ง เห็นไหมครับเราไล่สาแหรกขึ้นไปก็จะไปเจอต่อที่ มีความสำคัญต่อประเทศชาติมาไล่มานะครับ โกษาเหล็กโกษาปานก็เป็นทั้งมือซ้ายมือขวาสมเด็จพระนารายณ์นอกจากนั้นพระนารายณ์ยังมีเพชรเม็ดงามอีก3เม็ดที่เล่าให้ฟังไปเมื่อกี้ นะพระรามเดโชศรีหราชเดโชพวกนี้ หลังจากนั้นพระนารายณ์ก็ยังมีการค้าขายตอนนั้นก็จะมีโปรตุเกสฮอลันดาเข้ามาพอเข้ามาแล้วก็ค้าขายได้เงินได้ทอง ก็ติดใจอยากจะได้ประเทศสยามเนี่ยไปเป็นของเขา พอเขาไม่พอนารายณ์ไม่ยอมเพราะตอนนั้นก็เอาอังกฤษฝรั่งเศสมาคานกันไว้ พอคานไปคานมาฮอลันดาไม่ยอมมาปิดปากอ่าวซะอย่างนั้นเนี่ย <laughs> ปิดปากอ่าวนี่ไม่ใช่ฝรั่งเศสก่อนนะฮอลันดาเนี่ยก่อนเลยนะสมัยพระนารายณ์อ้าวก็ต่อสู้กันไปแล้วก็ผ่านไปด้วยดีอ้าวการทูตกับฝรั่งเศสฝรั่งเศสจะมาให้นับถือศาสนาคริสต์หรืออะไรต่างๆมาก่อนสมเด็จพระนารายณ์ก็ตอบโต้ไปว่า พระองค์ท่านนับถือศาสนาพุทธปู่ย่าตายาย ก็พูดไปพูดมาให้ อะไรเจ้าพระยาโกษาปานเป็นทูตนะไปเจริญสัมพันธไมตรีกับหลุยส์14พระเจ้าหลุยส์14ก็ พอพระทัยนะครับ กับ ทูต ก็ส่งทูตกลับมาแลกกันไปแลกกันมาค้าขาย แล้วก็ยังมีพวกฝรั่งต่างชาติเจ้าพระยาวิชาเยนหรือญี่ปุ่นยามาดะอะไรต่างๆเนี่ยที่เข้ามาในเมืองไทย นะทั้งจีนทั้งฝรั่งอะไรจะมาช่วยในเมืองไทยก็ทำให้กิจการดีขึ้น ที่ลพบุรีเนี่ยมีน้ำประปามาตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนารายณ์แล้วแสดงว่าไม่ใช่สมัยรัชกาลที่5นะมีมานานแล้วพอฝรั่งเข้ามาฝรั่งเนี่ยข้อดีเขาก็คือ เขาสมองซีกซ้ายเขาโตกว่าเราเรามันสมองซีกขวาก็คือจิตวิญญาณของฝรั่งเขาทางซ้ายก็คือนักคิดเขาคิดอะไรได้เราก็เอามาใช้ ให้เป็นประโยชน์เอามาใช้นะไม่ใช่ไปเทิดทูนเขาอยู่เหนือหัวเราทุกกระบวนการไม่ใช่เอามาใช้ให้เป็นประโยชน์เท่านั้นเองฝรั่งเขาก็เห็นของไทยมีดีมีวัฒนธรรมน้ำใจมี อาหารการกินมีการ ลงแขกเกี่ยวข้าวอะไรดีๆเขาก็เอาไปใช้นะทุกวันนี้ไม่ว่าจะ ทางรัสเซียปูตินจีนอะไรเข้ามาไทยเขาถูกใจเขาก็เอาไปใช้ เนี่ยมันแต่ละประเทศก็มีดีไม่เหมือนกันแต่ว่าเราต้องยอมรับว่าภูมิสังคมเรามันเป็นอย่างนี้ เพราะนั้นมาสมัยสมเด็จพระนารายณ์ประสบความสำเร็จหลายด้านเขาจึงให้สมเด็จพระนารายณ์มหาราชนั้นเป็นมหาราชองค์หนึ่งของแผ่นดินสยาม ต่อมา ปลายปี 2310เราเสียกรุงครั้งที่สองก็เกิดมหาราช อีกขั้นหนึ่งถ้ามีเสื้อ สายจีนก็คือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชซึ่งคนไทยก็จะเทิดทูน เคารพนับถือที่สามารถตีฟันฝ่า ดงข้าศึกออกไปตั้งหลักได้ที่เมืองจันทร์ แล้วก็ระดมพลสร้างต่อเรือแล้วก็ฝึกทหาร พอปลายปีหลังจากเสียกรุงไปแล้ว พระเจ้าตากก็กลับมากู้กรุงให้ในปี 2310 ในปลายปีนั้น นะก็เกิด เป็นพระเจ้าสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเกิดขึ้นมาเป็นที่เคารพนับถือ พอ กู้ชาติได้ยังไม่จบ นะ1 ปีให้หลัง 2311 พระเจ้าตากสินจึงได้ สถาปนา เป็นกษัตริย์แห่งกรุง ธนบุรีจากกรุงศรีอยู่ไม่ไหวแล้วโดนเผาไปแล้วเมื่อ 2310 วันที่ 7 เมษายนโดนเผาไปเรียบร้อยก็มาตั้งรกรากอยู่ที่กรุงธนบุรี พอกรุงธนบุรีพระเจ้าตากสินก็ใช้เวลา15 ปี 15 ปีของพระเจ้าตากสินทำอะไรบ้าง ปราบพวกเดียวกันเนี่ย3 ปีเพราะมันมีตั้ง5ก๊ก นะ5ก๊กใช้เวลา3 ปีแล้วก็รบกับพม่าอีก10 กว่าปีพระเจ้าตากสินยังไปมีเวลาอะไรที่จะมีพนมซ้ายขวาหน้าหลังไม่มีเพราะฉะนั้นพระเจ้าตากสินก็ใช้เวลาในการรบทัพจับศึก รวมทั้งมีมือขวามือซ้ายคือล้นเกล้ารัชกาลที่1กับกรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถ อีกท่านหนึ่งก็คือพญาพิชัยดาบหัก ซึ่งเป็นฐานเอกของท่านตั้งแต่ท่านไปเป็นเจ้าเมืองตาก เนี่ยพญาพิชัยดาบหักนี่ ก็อยู่กับพระเจ้าตากมาตอนหลังจนพระเจ้าตาก เสียชีวิตไปสิ้นชีพไปเจ้าพญาพิชัยดาบหักก็ยอมเสียชีวิตยอมโดนประหารคือต่อยอมตายพระเจ้า ตายตามพระเจ้าตากสินไปเห็นไหมครับนี่พระมหากษัตริย์เราเป็นอย่างนี้มาจนกระทั่ง หลังจากพระเจ้าตากสินจากไปแล้วสิ้นไปแล้วก็มาถึงราชวงศ์จักรี ก็เริ่มต้นจากนายทองด้วงรัชกาลที่1 2 3 4 5 5ก็เกิดศึกใหญ่เสียดินแดนไปมากมายแต่ละชิ้นเนี่ยน้ำตาแทบร่วง นะโดนฝรั่งเศสมาปิดประตูแล้วก็เฉือนดินแดนเราไปมากมายพูดง่ายๆ ที่อยู่นี้กับที่เสียไปพอๆกันนะก้ำกึ่งกันเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราต้องเรียนรู้จากประวัติศาสตร์ว่าพระมหากษัตริย์เนี่ยมีพระคุณล้นเหลือขนาดไหนปกป้องบ้านเมืองให้สงบร่มเย็นเป็นสุขมาจนกระทั่งถึง ราชวงศ์จักรีตั้งแต่ล้นเกล้ารัชกาลที่1ถึง5 6 7 8และ9แล้วก็10นะครับเพราะฉะนั้น แค่รัชกาลที่1 5 9ที่เป็นมหาราชเนี่ยถ้าจะเล่ากันมันก็ไม่จบแต่วันนี้เอาแต่เพียงเท่านี้เพื่อให้เราได้รู้ได้สำนึกว่าเรามีพระเจ้าแผ่นดินซึ่งในโลกนี้น้อยแล้วน้อยประเทศที่จะมีพระเจ้าแผ่นดินที่ยังทรงงานอยู่อย่างประเทศสยามหรือประเทศไทยเราเพราะฉะนั้นเราเมื่อรู้เรื่องราวต่างๆเกร็ดประวัติศาสตร์เล็กๆน้อยๆที่ผมนำมาเล่าก็สำนึกในบุญคุณแผ่นดินกตัญญูเป็นคนดีเสียภาษีเป็นคนดี ไม่ทรยศ ไม่ทำผิดกฎกติกาของบ้านเมือง แล้วก็รักษาประเพณีที่ดีงามมายาวนาน ให้อยู่คู่กับแผ่นดินของเราตลอดไปสำหรับวันนี้คงมีแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ
เพราะแผ่นดินนี้มีคุณหนุนนำไรนาข้าวปลาเลี้ยงถิ่น ยายตายาปู ไม่รู้พระคุณแผ่นดินหาก